ทำไมมือก็เย็นยังไงลูก
สวัสดีครับ น้องคันเจ้าคุณครับ หลวงพ่อกำลังเดินมาสวัสดีครับ มาทำอะไรแต่เช้าครับ
ใส่บาตรครับ
น้องเจ้าคุณมาเตรียมตัวใส่บาตรแล้วครับ มา เตรียมตัวใส่บาตรแล้วครับ หลวงตามายังลูก หลวงตามายัง นะฮะ
ตอบด้วย
หลวงตามายังครับ หลวงตายังไม่มาเหรอ อ๋อ
ยังครับกำลังมา
มาใส่บาตรครับ เตรียมตัวใส่บาตรครับผม ตื่นแต่เช้าเลย วันนี้ตื่นแต่เช้า มาใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่ครับผม ดีใจดีใจดีใจได้มาใส่บาตรนะไม่ต้องจับหรอก เห็นโทรศัพท์ไม่ได้ วิ่งใส่อย่างเดียวเนาะก็ดีใจครับ อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้อากาศ อุณหภูมิอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่องศาใช่ไหม ประมาณ นะดูดูครับ ดูเด็กดูเด็กคนนี้เขาดีใจ แน่อย่าไปเตะมันหรอก
อืมเตะบาปบาปบาป
เตะไม่ได้บาปเนี่ย
แม่ลูกหลานบ่ทำลูกบ่ทำ
อ่านี่ดีใจ ดีใจ
นี่น่ะโอ้
กระโดดกระโดดดีใจดีใจ
ยเราสามไม่นั่นนี่ สามไม่นั่นนี่
ดีใจ นี่ นี่
ที่ได้เข้าแล้ว
ตื่นแต่เช้าวันนี้ตื่นแต่เช้าครับ
ตื่นแต่เช้าจังเลย
ตื่นแต่เช้าอ่าหลวงตาเดินมาแล้ว หลวงตาเดินมาแล้วครับ
ตาหักเลย
ใส่บาตร
ตื่นแต่เช้าดีใจ
รักจังเลย ที่จะเศร้าบนนี้เนาะ
ครับตื่นแต่เช้าครับ <laughs> อ่าอย่าเทมันลูกอย่าเทอย่าเท
ตื่น
เนี่ยใส่รถตามรถตามมาเลย
หลวงตามาแล้วครับ
ปกติตื่นเจ็ดโมงแปดโมงก็ได้
อืม
วันนี้ตื่นเช้า
ให้มาลงมา
ตื่นกินนมรอบหนึ่งก็ตีสี่แล้วก็ตื่น
ทีนี้มันสุกเนี่ย สบายดี
วันศุกร์สบายดีค่ะ
<laughs>
อืม
หลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้ว
เอาลูกใส่บาตรแล้วเอาลูกยื่นยื่นยื่น
ใส่บาตรลูกใส่บาตรเร็ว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 
เอายื่น เอาเหยียบใส่ได้ลูกแล้วเหยียบใส่สระอานะลูกเอาเนี่ยเอาลูกเร็ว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 
ขอถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปหลวงตาหน่อยนี่หลวงตามาแล้วครับ
เอาลูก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 ใส่บาตรแล้ว
น่ะลุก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 
อ้าว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เก่งเร็ว
ไปใส่บาตร
เก่งเก่ง
จุ๊บเอาลูกหยิบมาลูกหยิบมาเลยจ้องจ้อง
เออใส่บาตร
สองสอง
แล้วลูก ครับนี่ลูก ไปให้หมดเลย
ใส่ถึงลูก ใส่ดีๆลูก
ครับอ่ะนี่นี่ดี
ตั้งใจตั้งใจ
ไปใช่ไปไปไปโอ้ยพอได้พอได้ลูกดีดีลูกดีดี
มาใกล้ใกล้ใกล้ๆอยู่เออมา
ใกล้ๆลูกใกล้
อ่ะ
เอานะ
ไอ้
ๆดีๆลูกเออ
เออ
สาธุ อืม เริ่มกลัวแล้วนานแล้วไม่ใช่
เอาแล้วก็
อืมเอาลูกเอา
น้ำตะพองลูก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพรังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปเต อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ยกมือเลยครับทุครับลูก
จันโทปนะระโสยะถามานิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาเสเวสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุ
ต่ออีกแล้ว
เก่งมากเลยครับ
อ่าตื่นตื่นสายจะบาดจนกลัวน้ำตาเลย สาธุค่ะ
ตื่นแต่เช้าสาธุตื่นแต่เช้าครับ ใส่บาตรดีใจ ดีใจได้ใส่บาตรวันนี้
ตอนนี้กลัวแล้วก็ดีใจแล้ว ตอนนี้กลัวนะไม่กลัวแล้ว อ่ะ
อ่ะทุกครับลูกทุกครับเร็ว ทุกครับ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  โอเคครับผมใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับ น้องท่านเจ้าคุณอายุ หนึ่งปีกับ จะสี่เดือนกว่าๆแล้ว ครับก็ดีใจที่ได้มาตื่นมาใส่บาตรแต่เช้าครับ ใส่บาตร อ่ะโอเคก่อนลูกเท่านี้ก่อนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว <laughs> บ๊ายบายทุกครับลูกทุกครับสวัสดีครับ เอาวางวางขวดก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว อ่าเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับฝากกด ให้กดติดตามให้ช่องท่านเจ้าคุณน้องเจ้าหญิงด้วยครับสวัสดีครับ